สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ต้อนรับสู่ ฟาร์ม Lungdum ครับ ฟาร์มชิวๆเล่นได้สบายตา ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ เราจะมาดูกันที่หลายคนก็ถามว่าของอะไรที่ขายดีที่สุด ขายง่ายรวยไว เอาเหรียญมาซื้อของครับ ได้เร็วที่สุด อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น ขนมปังปิ้งเนี่ยพวกเนี้ย ครับ ถ้าเกิดเราเอามาขายเป็นของ ที่ใครๆก็ต้องใช้ครับ ผลิตเร็ว วัตถุดิบน้อย ขายไวสุดๆ อันนี้อันดับที่1นะครับ ส่วนอันดับที่2ก็จะเป็น นี่เลยครับผม นม ไข่ ครีม แล้วก็เนยนี่ก็จะเป็นนมเนี่ยนี่ผมมีครีม เป็นนมนะครับ นี่คือครีม เนยนี่ นมไข่ครีม แล้วก็เนยนี่แล้วก็นม นี่คือนมวัวครับ คืออย่างผมว่ามันน่าจะใช้ในการประกอบเยอะ หลายอย่างครับ เวลาอย่าง ทำผลิตกาแฟก็ต้องใช้นมเหมือนกัน ทำขนมปังก็มีนม มีเนยเหมือนกัน ก็ผมก็ว่าอันนี้เป็นอันดับที่2ครับ ที่คนนิยม ซื้อหาซื้อวางขายครับ แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดเนี่ยครับ ไข่ก็เหมือนกันครับ ส่วนผสมมีองค์ประกอบเยอะครับ เวลาไปผลิตอะไรต้องเป็นต้องมีไข่ แล้วก็ส่วนอย่างที่3ครับ ก็จะเป็นแยมผลไม้ก็คือตัวนี้เลยนี่แยม ตัวนี้ก็ ถามว่า ใช้เวลาในการผลิตนาน บางคนเขาไม่รอครับ เขาไปหาซื้อเอา แถมว่าได้ราคาดีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อย่างที่4ครับ เค้กกับขนมหวาน นี่ตัวนี้ เค้ก นี่ครับผม เค้ก แครอทเค้กชีสเค้กครีม เค้กสตรอเบอรี่เนี่ยพวกเนี้ยครับ อันเนี้ยจะบอกว่า ขายได้ดี ราคาก็ดีด้วยครับ เพราะบางตัวเนี่ยใช้เวลาผลิตใช้เนี่ย3ชั่วโมงอย่างตัวเนี้ยครับ3ชั่วโมงขนมหวานเค้กแอปเปิลน้ำผึ้งเนี่ยครับ3ชั่วโมง บางคนเขาต้องไปส่งเรือครับเขาก็จะไม่รอ เนี่ยนะผมบอกเมื่อกี้เนี่ยต้องใช้เนยด้วยแหละ เนี่ยอันนี้ไปวางขายปุ๊บหมดเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดครับเป็นของพรีเมียมครับ ของสายขนมเลยครับ คนซื้อไปส่งเรือเยอะครับประเภทนี้ <coughs> ส่วนอันที่5ครับก็จะเป็นผลไม้สดนี่ไงผลไม้สดก็จะเป็นนี่แอปเปิลนี่ของผมนี่แอปเปิล มันจะมีบางช่วงนะที่เวลาส่งเรือก็ต้องใช้เหมือนกันนะ แล้วก็เวลาเนี่ยเราเก็บเนี่ยพอเวลาภารกิจมามันไม่ทัน ก็ต้องไปหาซื้อครับ นี่ครับ แอปเปิล เนี่ยเชอร์รี่เหมือนกัน เชอร์รี่ลูกเชอร์รี่ ของผมนี่ก็ต้องเนี่ยเชอร์รี่นี่มีตายแล้วต้องแต่ก็ต้องปลูกแล้วต้นเชอร์รี่เหมือนกันครับ และส่วนมา อันที่6ของหายาก ของหายากก็จะมีอะไรบ้างเข้าไปดูกันที่คลังครับของหายาก คลังอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ ของหายากก็จะเป็น นี่ครับค้อนนี่ค้อนอย่างเงี้ย ค้อนอย่างนี้หายาก นี่ค้อนนี่ก็หายากครับ น็อตอย่างนี้ก็หายากนี่น็อตพอบทไม่มีนะ โอ้ หาไปเถอะแม่คุณ กว่าจะได้โฉนดนี่ก็หายากนี่อันนี้ครับเก็บไว้ครับไว้ขายครับแยกขายไม่ต้องขายเยอะครับขายทีละชิ้น2ชิ้นชิ้น2ชิ้นนะครับได้ราคาดีเหมือนกันครับ และอันสุดท้ายครับอันที่7ครับ ก็จะเป็น อุปกรณ์ตกปลา ของตกปลาทั้งหลายครับมีอะไรบ้างครับของตกปลาก็จะเป็น อย่างแรกเลยก็เหยื่อตกปลานะผมก็พาไปนี่ นี่ครับ อุปกรณ์ตกปลาก็คืออย่างแรกก็จะมีอะไรนี่ล็อบสเตอร์อย่างนี้นี่อันนี้ก็ขายแพงอยู่เหมือนกันนะ ชิ้นหนึ่งแพงสุดก็200กว่าบาทเนี่ยผมมีอยู่2ชิ้นเองไม่เอาไม่ขายเก็บไว้ แล้วก็มีอะไรซุปปลา นี่ก็ หมดแล้วมั้งของผม นี่ซุปปลาผมมีอยู่5ตกแล้วชิ้นละเท่าไหร่ครับชิ้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณนี่200กว่าบาทซุปปลานี่ก็หายากเหมือนกัน นี่ครับเพราะว่ากว่าจะผลิตเนี่ย1ชั่วโมงกว่านานบทภารกิจมันมามันหาไม่ทันครับ จริงๆครับ อันนี้ผมแนะนำเลย แล้วก็ ใครที่จะบอกว่าใครที่อยาก ขายของไวขายหมดตู้ครับลองเอาของ7อย่างเนี่ยไปวางครับ ผมว่าแป๊บเดียวคุณรวยแน่ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ ยังไง ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่อง Lungdum ไว้ด้วยนะครับ จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆที่ใช้กันครับ ยังไงก็รบกวนเข้ามา ใครที่สงสัยอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ